แล้วล่ะต่อไปนี้ข่อยสิฟังความเจ้านักเบาข่อยสิซอยอย่าคิดเล็กคิดน้อยให้ม่วนข่อยหาเรื่องเติมได้อายเด้
เออเอาตามมาอรชรอันใดบ่พ่อปากก็อย่าปากต่อไปนี่เข้าใจบ่
อ จ้า
สิงหากันยาตุลาซอยงานอายเด้อลูกหลานเด้อ
ครับแม่พ่อกับแม่บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวพวกผมสามคนที่ซอยการซอยงานในท่านว่าอย่างเต็มที่เลยครับแม่
ดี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 มากดีมากซอยการซอยงานเลยลูกหลาน
พ่อกับแม่
ไอ้
มื้อนี้ลูกก็มีเรื่องปรึกษาคือกันได้แม่
เรื่องหยังละอรชร
อีพ่อกับอีแม่เราสั่งความมาสนอกมื้อนี้มื้อบุญบั้งไฟใหญ่มีประกวดขบวนฟ้อนพร้อมได้แม่
มือบุญมืองาน
ทีมผู้สาวผู้ใหญ่บ้านก็เข้าประกวดคือกันได้แม่
พ่อกับแม่เป็นคณะกรรมการเจ้าบ่ต้องปากไปปากมาอยู่ซื่อๆเด้อ
จ้า
เอาละเอาละเอาจังสี่ เดี๋ยวพ่อกับแม่กับอรชรนี่จะเดินทางไปงานก็เด้อลูกหลานเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวท่านว่าสิงหากับน้องๆจังคอยน้ำกลนพ่อกับแม่มาเด้อลูกหลานเด้อ
ครับพ่อ
ผมสิน้ำไปได้อพอเด้อ
อย่าพากันอยู่โดดเด้อ
ครับพอ
ไอ้ท่านว่า
ไปเราอรชร
ไปตั้งขบวนฟ้อนก่อนได้ออ้ายโอ้ยฝนก็คือตกมาอีกแล้ว
เออไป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 อรชรเบิ่งเอาอีพอกับอีเมียน้ำเด้อเฮ้ยเนาะจักเป็นแนวใดฝนฟ้าอากาศก็ได้
คักมาเนี่ย
เฮ้ยเนาะ
ไอ้ท่านว่า
อะไรได้สิงหา
พวกผมได้ยินว่าทางคุณกับจัดตั้งขบวนคือกัน
เออจะตั้งขบวนคือกันบ่ทั้งคุณน่ะ
เดี๋ยวสิไปตรวจการตรวจงานจังหน่อยครับไอ้
โอ้เป็นหูเป็นตาซอยอ้ายได้เด้อล่ะเด้อเฮามีกันซ้ำนี่เด้
ครับไอ้ ครับผม
เออไปไปไป
ขอน้ำมาเด้อไอ้มันสิได้เวลาแล้ว
ไปแล้วอ้ายสินำไปเด้อสิงหาเด้อ
ฝนกระตกเปล่ามาเด้อไอ้เด้อ
อืม อย่าไปหาเล่นแซ่เล่นสาวเด้อสูนั่นให้มันได้เวียกได้งานเด้อเข้าใจบ่
โอ้ย มือบุญมืองานจังหน่อยเนาะไอ้เนาะ
เฮ้ยคักเถอะดอกโอ้ยฝนจังไดมาตกคักตกเนี่ยแต่พี่น้องเอ้ยมันเป็นแต่ได้แห่บ่ล่ะแม่บุญบังไฟปีนี้แห่บ่แห่คือเก่าติ
ไปใส่เบิดเนาะคน
เฮ้ยเนาะตายตายตาย
มาแปลนเอิดเติดกันเนี่ยฝนก็จะลงมาหยังอีกดอกกูเลยจีเปียก
เอาแม่นเสียงไผก็เป็นกุนๆฮะนี่หึเสียงไผล่ะคือว่าเขาห่มเอาไผล่ะบัดนี้
สวัสดีครับท่านนายก
เอ้าสวัสดีครับ
เป็นจังใดเนาะครับไอ้ายคือมายืนอยู่จังสี่ฝนแหงตกแหงลง เป็นอย่างไอ้ายคือว่าเข่าโฮมครับ เดี๋ยวมันสิบ่สำบายเด้
ฮาดอายแล้วว่ามันผู้ใดคือเป็นเสียงกุนๆสนอกบัดใดแท้แม่นพิธาลูกยายบุญเพ่งบ่นี่แม่นบ่
แม่นละครับไอ้าย
อ๋อติโถใหญ่ขึ้นมาแล้วผู้ดีกันแต่ละบัดเนี่ย
ผมเป็นประธานผาปานับว่าเป็นภาระเนาะอายเฮาใดพอกัน
อืม
ต่างคนก็ต่างเติบใหญ่ก็ได้ไปต่อสู้ตามเส้นทางชีวิตของเจ้าของบ่ได้พอกันโดนแล้วเนาะอายเนาะ
แม่นละพิธาโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนดี ดีใจหลายไอ้พ่อน้อง ลูกของละอ่องสีปานสตรีน้อสาวจังแม่นขาวนอน้อง อ้ายท่านมาส่งสายตาเนียมจ้อง มองเธอสิพื้ปวน โอ้นอดวงดอกสอนมาลำฟอนปันละ
โอ้ย
อ่อนซ่อนเนาะแม่เนาะผู้ดีค่ะ
คนอีหยังมาปากหวานแท้โน
โอ้ยเบาป่านเคยซิมเลยถอพิธาเจ้ากระไดเนาะปากหวานพะนะ
แม่นอ้ายลืมสั้นบอ
เอาลืมหยังละบัดเนี่ย
ฝนตกบ่ทันเศร้าเฮามาไปหลบฝนอีกบ่ดนก็คงเอือน
นั่นเอื่อนถูฝนกระเดยพิธา
อีกอันหนึ่ง
อันใดละพิธา
น้องสิน้ำหาเพื่อนถึงไทยเพื่อนน้องกับแม่ ลงกันแต่เศร้าเศร้า ฝนเศร้าแล้ว จังพบกัน เด้อพี่เด้อ
อ่าที่โทพิธาเฮานี่ก็บ่ได้พอกันโดนเลยเนาะพิธาเนาะเจ้าคือส่งขาวส่งผู้ดีเฮ็ดจูนปูนอยู่แถวพิธาไอ้ละอ่อนซ่อนเจ้าได้เดี๋ยวนี้อืม
เศร้าเนี่ยอายเศร้าเนี่ย
แม่นหยังล่ะ
จากว่าอีหยังดอก
เอา
คำกะขาวสองคำกะขาว มาย่องตั้งแต่พีท่าอยู่นี่พีท่าก็อยากอายเป็นอยู่เด้อาย
โอ้ยสิมาอายยังเนาะคนหูจักกันกะดอเนาะพิธากะขาวอีหลีนั่นต้นจังได้ย่องแม่นบ่เอื้อย
คนมันอยากอายเนาะ
ว่าแต่พิธาน่ะเป็นจังไดนี่สำบายดีบ่ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยโดนน่ะเป็นจังไดเสียได้เดี๋ยวนี้
พี่ท่าก็สำบายดีอยู่อาย ว่าแต่อายนั่นล่ะเป็นจังใดคือจังได้ยินข่าวว่าเป็นฮอดนายกละเด้ซุมื้อนี้
โอ้ยพิธาเป็นนายกก็สิเป็นหยังพิธาเวียกการเวียกงานอ้ายน่ะหลายหลายมีน้องมีนุงก็บ่เป็นอกเป็นใจเสียได้เดี๋ยวนี้อ้ายเลยว่าอยากหาคนซอยสันดอกอืม
อยากหาคนซอย
แม่นล่ะพิธา
เบิ่งอ้ายนำตอนน่ะ
เอา
มันได้เวลาเปิดการเปิดงานแล้ว
บ่แม่นมันบ่อืดบ่อยากผู้พอแห้งละบ่ผู้สิมาซอยเวียก
มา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 
โอ้ยบ่อืดบ่อยากอีหยังจังซั่นอ้ายสิได้หาบ่น้อ
ซอยงานนั่นน่ะ
โอ้
คิดพ้อสมัยแต่กี้เนาะพิธาเนาะไปโรงเรียนนำกันอ้ายปั่นปั่นจักรยานให้พิธาขี่พิธาจื่อได้บ่
ยเพิ่นเว้าน้ำหมู่ตัวล่ะ เป็นจังไดอ้ายเฮา เวียกการเวียกงานก็ขอให้แต่น้องเบิ่ง